สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่ไทยนะคะ และที่ต่างประเทศนะคะอ่ะล่าสุดเลยนะคะ มาจากฝรั่งเศสนะคะ ต้องขอสวัสดีขอขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามจ๋าเนาะจาก FC ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้หลายท่านถามมาว่าใบดำมายังนะคะซองแดงมายังแล้วก็ใบขาวเหรียญครุฑมายังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจับชนนะคะจะเป็นชุด 3 ตัวที่จ๋าลองจับชนนะคะ ซึ่งเลขนี้นะคะทั้งหมด ของใบขาวเหรียญครุฑไม่ชนนะไม่ชนแต่จ๋าจัดให้ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่า งวดที่แล้วนะของเหรียญครุฑเข้าชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัว โต๊ดนะ3ตัวโต๊ดแล้วงวดนี้ลองดูนะคะงวดนี้เพราะว่า มันไม่ชนกับตัวเลขนะคะที่จ๋าจับแต่ว่าต้องรอของเหนือเมฆนีออนก่อนเนาะเหนือเมฆไอ้ล็อกล่างล็อกบนนะคะ แล้วก็เหนือเมฆนีออนนะอันเนี้ยต้องรอชุดนี้ออกมาก่อนนะคะจ๋าถึงจะ จับทั้งหมดให้นะคะ ของแฟนๆก็ต้องรอชุด3ตัวนะคะ ซึ่ง มันการันตีเลขไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวจ๋าลองจับนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยนะ ถูกให้เยอะๆเลยนะคะ แบบเราไม่ต้องเกรงใจใครขอให้ถูกอย่างเดียวอ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า แต่ว่าแนวทางทั้งหมดอ่ะจ๋าลงไปให้เพื่อนๆทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ มาดูคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ใบดำนะคะกับซองแดงอ่ะมันไปชนตัวไหนบ้าง ไปชนเจ้าไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ซึ่งชุดชนเต็มๆนะคะ มาดูของใบดำซองแดงก่อนนะคะ จะมีชุดใบดำมีซองแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นใบขาวเหรียญครุฑนะคะ มาดูนะคะถ้าชุดชนเต็มๆนะคะของ FC ใบดำซองแดงนะคะ ซึ่งหลายท่านถามมา ให้อัดหนักๆนะคะ ตอนนี้คือมาชนชุดเดียวกัน ชนให้มาแบบเลขเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเป็น 758 นะคะ หางนี้นะที่มาเป็นเลขเดียวกัน ถ้าชุด 2 ตัวนะจะเป็น 57 58 แล้วก็ 78 นะคะ แล้วคราวนี้นะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ กับเณรน้อยนะคะ แล้วก็วพนะคะ จะชนชุดนี้นะคะ 758 ชนชุดนี้นะ เณรน้อยนะคะ หรือว่าซื้อหวยยังโยมอ่ะก็ชนชุดนี้นะคะ ชุด 3 ตัวชนชุดนี้นะ ถ้าชุด 2 ตัวนะ ตัดตามนี้นะคะ ตัดตามนี้เลย 57 58 78 แต่ว่า 57 อ่ะ มันเป็นเลขดังแล้วหาซื้อยากมากนะคะ ก็ถ้าใครยังมีลอตเตอรี่หลงเหลืออยู่อ่ะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ ลองหาเสี่ยงโชคกันดู อันนี้จะเป็นใบดำซองแดง เดี๋ยวนะคะ ให้เพื่อนๆดู ว่าแนวทางตัวเลขมาจากไหน ซึ่งใบดำซองแดงนะคะ จะติดที่ 758 ใช่ไหมส่วน 597 นะคะ มันจะเปลี่ยน8 8 กับ9 แค่นั้นนะคะ ชุดของใบดำซองแดงอ่ะเพื่อนๆดูเลย 7 กับ 5 ยังอยู่นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนกันที่8กับ9แค่นั้นนะอันนี้นะคะงวดนี้ชนนะคะมาดูนะคะว่ามีเจ้าไหนสำนักไหนบ้างที่ ให้มาชนนะคะ597หรือว่า795เนี่ยนะคะจะมี1เลยนะคะกุยเสาะกาว กุยเสาะกาวให้มาชนนะคะ795นะ แล้วก็ภูมิปูไผ่นะคะแล้วก็แม่ไซนะคะปูไผ่เนาะย่าสมอนนะคะย่าอมรนะคะแอดฟินิกหรือที่เรารู้จักกันในนามสาวสวนแตงนะคะ อันนี้นะคะคือให้มาชนตัวนี้นะให้มาชนตัวนี้ แอดเอกมัยนะคะงวดที่แล้วเข้าชุด2ตัวงวดนี้มาชนชุด3ตัวเหมือนกันนะคะคนเสี่ยงดวงมากับโชคงวดที่แล้วเข้า3ตัวนะคะคนเสี่ยงดวงมากับโชคเนาะเข้า3ตัวงวดนี้นะคะก็เลย จับมาชนนะคะอันนี้จับมาชนอันนี้นะคะจะจับชนเลย ถ้าใครชอบก็ให้ลองจัดดูนะคะแต่ว่าถ้าอย่างงวดที่แล้วอ่ะที่จ๋าให้เป็นคู่โต๊ะ3ตัวหางเดียวใช่ไหมก็รอก่อนนะคะรอชุดทั้งหมดชุดเต็มกันก่อนนะคะเอาไว้ดูเล่นๆก่อนนะอันนี้นะคะจะเป็นใบดำซองแดงนะคะให้เพื่อนๆดูว่าชนกับชุดหวย ซื้อหวยยังโยมนะคะหรือเณรน้อยเนาะ กับวพที่ชนนะคะส่วนชุดนี้นะคะจะชนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะค่อนข้างที่จะเยอะให้เพื่อนๆนะลองเลือกดูนะคะว่าชอบชุดไหนแล้วชุดไหนมันจะชนส่วนนะคะหลายท่านถามมาว่า ใบขาวเหรียญครุฑอะมายังนะคะมาแล้วนะคะใบขาวเหรียญครุฑเนาะ งวดที่แล้วเข้า3ตัวนะคะเข้า3ตัวให้3 2 5เนาะมันออก2 3 5วันนี้ตามต่อนะคะที่ใบขาวเหรียญครุฑนะคะ งวดวันที่30เดือน12นะคะให้มาก็จะมี3 8 4นะคะ2 5 6เนาะ8 1 6นะชุด2ตัวจะมี5 6 6 3 1 8แล้วก็58ซึ่งตอนนี้ นะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนซึ่งตอนนี้นะคะที่ ดังมากตอนนี้ก็58ดังแล้วนะคะก็หาซื้อยากอยู่ นะคะ58นะ แต่ว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะคะของใบขาวเหรียญครุฑอ่ะเพื่อนๆชอบนะคะให้จัดนะคะให้ลองจัดติดไว้เอาไว้ลุ้นกันดูเพราะว่าตัวจ๋าเองก็ไม่การันตีนะคะว่าเลขจะออกตัวไหนแต่ถ้า FC ถามมาจ๋าหาข้อมูลนะคะจัดให้เลย ซึ่งใบขาวเหรียญครุฑนะคะ กับ ใบดำซองแดงนะคะหรือซื้อหวยยังโยมเนาะในน้อยวพนะคะกับ อันนี้นะคะทั้งหมดเลยค่อนข้างที่จะเยอะที่ตัวชนนะ ค่อนข้างเยอะมาก แล้วคราวนี้ใครที่เป็น FC จ๋าเชื่อนะว่ามี FC นะคะ FC ของกุยสอกกาวเยอะ แล้วก็สาวสวนแตงเยอะ แล้วก็คนเสี่ยงดวงมากับโชคซึ่ง FC อ่ะ ถามมาเหมือนกันถามมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่เดี๋ยวว่า น่าจะเป็นคลิปต่อไปเนาะที่จ๋าจะรวบรวมข้อมูลนะคะที่ลงให้เลยให้แบบว่าให้เพื่อนๆเลือกเอาเลยนะคะ ดังนั้นนะคะอ่ะเทียบกันดูนะ ตัวเลขนะคะตัวเลขทั้งหมดอ่ะ มันค่อนข้างนะคะที่จะมาเยอะแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่ว่าเราชอบไม่ชอบแค่นั้นนะคะยังไงนะคะยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาเป็น FC ของจ๋าเนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเลยขอให้รักจ๋านานๆติดตามจ๋านานๆเนาะ หลายท่านถามมานะคะว่ามะขามแช่อิ่มนะคะขอแจ้งผ่านทางช่องเลยนะคะมะขามแช่อิ่ม หลังปีใหม่นะจ๋าจะเปิดรับออเดอร์เพราะว่าต้องรอมะขามแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเบงเต็มที่ก่อนนะคะแล้วเวลาเอามาลงแช่เราจะได้ฝักตึงแล้วก็อร่อยนะคะก็บอกว่า FC บอกว่ารอได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเนาะแล้วก็ส่วนมะขามสุกนะคะตอนนี้ยังคงเป็นสีทองท้องปิงนะคะจะเป็นรสชาติหวานนำเนาะ หวานนำนะคะอันนี้แจ้ง FC เอาไว้ก่อน ส่วนนะคะที่จะบอกว่าจะมีประกายทองเนาะประกายทองเดี๋ยวรอดูสักพักนึงก่อนนะคะ แต่ว่าของสีทองนะคะจะออกช่วงเดือนกุมภานะคะอันเนี้ยให้เพื่อนๆเนาะเตรียมตัวสั่งไว้ได้เลยนะคะไซส์จัมโบ้มีแน่นอนสำหรับสีทองเนาะ วันนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะที่ยังรักจ๋าตลอดแล้วก็เป็นทั้ง FC เป็นทั้ง ลูกค้าเลยนะคะยังไงก็ขอให้เฮงๆในงวดวันที่30ธันวานี้นะคะ จับตัวเลขที่จ๋าให้เพื่อไปลุ้นโชคก็ขอให้ถูกกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ